10 บน สูตรที่ 1 ครับเป็นสูตร 5 ตัว งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ครับเพราะอาจารย์สงสัยว่ามันไม่ลงตัว มันอาจจะไม่ออก ปรากฏว่ามันไม่ออกนะครับงวดที่แล้วสูตรเก่านู่นน่ะ ที่เคยโพสต์นะ แต่งวดนี้อาจารย์เอาสูตรใหม่มาโพสต์ให้ ส่วนหลักสิบบนงวดที่แล้วสูตร 2 ตัวน่ะ มันเข้าอยู่นะมีสูตร 1มี 1 กับ 3 นะ งวดที่แล้วเราก็ให้ดับ 10 บนไปแล้วใช่ไหม ดับหน่วยบน ก็ถ้าคัดดีๆ ก็ได้นะเพราะมีแต้มเข้าอยู่นะ แต้ม 0 แต้ม โอเคครับ แต่ละคนก็มี ปัญหาที่จะต้องแก้ไขด้วยตัวเองที่ชอบนะ บางคนก็ไม่ได้ชอบแนวนี้ คิดไม่เป็นไม่อยากคิด แต่ถ้าคนที่อยากคิดก็ดูกันต่อครับเด่น 10งวดที่ 1 0 1 2 4 5 6 4 0 5 ครับ งวดที่ 2 7 8 9 1 2 6 5 9 4หลังจากที่ป่วยอยู่นอน อ้วกนอน วิ่งอ้วกห้องน้ำ ไข้ขึ้นทั้งคืน ทุกคนเชื่อไหมอาจารย์คิดถึงสมาชิก ทุกคนเลยอ่ะ เพราะว่า มีความรับผิดชอบที่จะต้อง แบ่งปันตัวเลข อาจารย์นอนป่วยสมอง ทำงานไม่ราบรื่นปวดตา ปวดหัว ทำให้เกิดอาการเศร้า เกือบหมดกำลังใจเหมือนกันครับแต่ก็ต้องสู้ เพราะว่าอาจารย์คิดว่า มีคนรออยู่อีกหลายคนนะ คนที่ไม่รอที่โฉบมาโฉบไปก็ไม่เป็นไรครับ คนที่อยู่ประจำคนที่ดูอยู่เสมอ คนที่ได้บ้างเสียบ้าง คนยังเชื่อมั่นคนที่ยังเชื่อมั่นอยู่ ก็ค่อยๆสู้กันต่อไปครับ อาจารย์ก็มาแบ่งปันอยู่ตรงนี้ อาจารย์บอกตรงๆนะไม่รู้จริงๆแต่ว่ามีเซนส์มี ความน่าจะเป็นที่คิดว่ามันน่าจะออก แนวนั้นแนวนี้ ที่นำเสนอนะครับ แต่บางครั้งก็หลุดโลกไปเลยบางครั้งก็เข้าเป้า 100% ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว คิดถึงทุกคนครับ เมื่อที่แล้วมาดูอีกทีเราไม่ได้โพสต์ หลักสิบ5ตัวแต่เราคิดแล้วว่ามันไม่น่าออก ก็เลยไปขุด เด่น12ตัว เพื่อเอาใจคนที่ชอบ ปักหลักน้อยตัวนั่นไงครับ อาจารย์ ช่วยทุกแนวช่วยทุกคน ช่วยทุกสถานะ แต่สถานะตัวเองล่อแร่บางทีนะ แต่ก็ยังสู้ต่อไปเพราะอาจารย์มีวิชาคำนวณ จากโปรแกรม คำนวณได้แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะเอามาใช้ได้ทันทีครับมันต้องวิเคราะห์ต้องเจาะลึก เพราะว่าสูตรที่สร้างมาได้มันเป็นล้านๆสูตร ที่มันไม่มีผิด ส่วนสูตรผิด ก็ยังไม่เคยพลาด แต่เอามาประมวลผลตรงกันบางครั้งมันไม่อยู่ใน เลขเหมือนกันนะครับก็เลยต้องคิดหนัก วันที่18 5 6 7 9 0ออก907หลักสิบถูกต้อง0วันที่19 0 1 2 4 5ออก906มา0หลักสิบ20 6 7 8 0 1ออก019มา1วันที่21ครับ9 0 1 3 4หลักสิบบนน่าจะติดสัก1ตัวนะ เพราะหลักสิบมันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ตัวไหน ก็ดูกันต่อไปครับ10บนงวด16พฤษภา66 9 0 1 3 4เลือกได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ตามอาจารย์ไปติดๆครับถูกบ้างผิดบ้างแต่ก็ต้องได้ ขอให้โชคดีครับ